สวัสดีครับผม ผมเบาแฟรงกี้ครับผมนี่เป็น สี่แยกเนาะ ไปฝั่งนี้ที่เป็นเลี้ยวไปสะพานเทียบนะครับให้หน้าหน้าตรงไปเด้อ ให้หน้าตรงไปครับ จะเป็นล็อกแปดเนาะ ทั้งหน้าครับให้เขาตรงไป ทางเขาไม้หาดสวนแก้วนะครับ ตรงยาวเลยนะครับเนาะ ไปอำทางนะครับ ก็ต้อง เลี้ยวใส่ครับ ปึ๊บ มื้อนี้ก็ยี่สิบแปดครับผม วันที่ยี่สิบแปดเนาะ กุมภาครับผมออกไม้ครับมื้อนี้ ตัวนี้ก็สิเป็น โรงเรียน นี่ นี่ นี่ครับบ้านวังมะพับนะครับบ้านวังมะพับที่ผมว่าเนาะใน ในคลิปนะครับ เอาตรงลงไปเลยครับบัดนี้ อากาศมื้อนี้ก็ น่าสิแดดครับผม เต็มที่ครับมื้อนี้แดด อากาศดีครับบ่ต้องห่วง มื้อนี้ มาตามทางเรื่อยๆเลยนะครับเนาะ ตรงนี้เขาเลี้ยวแล้ว มันจะเป็นคือจัง อ่ากลางบ้านเพิ่นนะครับเนาะ เลี้ยว โค้งมานะครับผม ตัวนี้จะเป็นทางไปล็อกแบดนะครับเขาก็ต้องเลี้ยวนะครับเขาตรงนะครับนี่ครับมันจะเห็นไปนะครับผม หาดสวนแก้วแคมป์นะครับผมหนึ่งกิโลครับ ตรงมาเลยนะครับเนาะ เลี้ยวไปตามทางเลยนะครับ ตามทางคอนกรีตเลยเนาะ ใช้เวลาบ่โดนครับอาจสิประมาณ ห้านาทีเนาะตั้งแต่อ่าเลี้ยวเข้ามาครับ มันจะขึ้นขึ้นง้อไปนะครับเนาะ ง้อไปจักหน่อยแล้วก็ต่อด้วยทางดินแดงนะครับ ทางดินแดงน่าสิประมาณร้อยเมตรนี่แหละครับประมาณนี้เนาะ อ่า ตัวนี้ทางดินแดงครับผม ไปทางดินแดงประมาณร้อยเมตร อ่าเนี่ยครับฮอดแล้วครับผม ซ้ายมือเขาจะเป็นเขื่อนเขื่อนครับผมเนาะ อ่ากว้างเลยครับ เขาสิเข้าไป ในหาดครับตัวนี้เปิดตีห้านะครับผมปิด สองทุ่มเอ่ออ่าปิดสี่ทุ่มครับผม ก็ผิดเนาะปิดสี่ทุ่ม เอากระตรงเข้าไปได้ครับผม ตรงเข้าไปสูดพุ่นแหละครับผมมันก็สิ เป็นด่านเพิ่นเก็บเงินนะครับเนาะ คนละห้าสิบบาทนะครับผม กันห้าข้างขึ้นกับคนละหนึ่งร้อยนะครับประมาณนี้ครับผมนั่นนะทางเขานะครับผม โอเคครับ